ทักทาย FC ทุกคนกับเช้านี้นะครับ วันที่ 24 นะครับ มาดูลาว HD นะครับ HD 90773 นะครับ เข้าเด่น 7 นะ 773 โอ้ผมก็กะว่ามันจะเบิ้ลอยู่นะ 47 นะ มีใกล้เคียงนะครับ 773 นะครับ เบิ้ลจริงๆด้วย เจาะไม่มานะครับ มี 7147 สามัคคีนะครับ สามัคคี6 เอ้ย 9312 นะครับ 9312 มีแต่ 5363 นะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับ 28470 เข้า 8มี 5848 นะครับ ตัวที่เน้นก็มาที่ 28 อดเลยนะครับ เมื่อวานเจาะไม่มานะครับ หลังจากที่ HD ผมมาดี ไปลุยกันใหม่วันนี้นะครับ มาดู HD ก่อนนะครับ HD วันนี้เด่นที่ 0 กับ 3 นะครับ ตัวเจาะ 06 07 08 36 38 39 3 ตัวนะครับ 639 เน้น 3 แล้วกัน 36 38 39 สามัคคี สามัคคีเด่น 3 กับ 4 นะครับ ตัวเจาะ 36 37 38 46 47 48 3 ตัว 438 นะครับ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้ผมให้เด่นไปที่ 3 กับ 6 นะครับ ตัวเจาะนะ ตัวเจาะนะครับ 73 83 93 76 86 96 แล้วก็ 36 นะครับ 3 ตัววันนี้นะ ผมมองไปที่ 836 นะครับ ชอบ 836 เอ้ย เลขเด่นในตารางนะครับ มี 6 มี 3 มี 7 8 แล้วก็ 9 ครับ ตามนี้เลยสำหรับใครที่ลุ้นลาวสตาร์นะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ